ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะคุณแม่จะ รีวิวผ้าขาวม้านะคะวันนี้นะคะ ค่ะผ้าขาวม้าค่ะเป็นผ้าไหมนะคะ ค่ะแต่ทำลายผ้าขาวม้าค่ะรหัส14ค่ะ ค่ะเป็นลายผ้าขาวม้าค่ะเป็นผ้าไหมนะคะตัดเสื้อสวยนะคะ ค่ะท่านจะเอาไปเป็นของขวัญช่วงปีใหม่ก็เหมาะสมดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะเป็นลายผ้าขาวม้าค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่700บาทค่ะลายผ้าขาวม้าค่ะผ้าไหมนะคะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะเต็ม2เมตรนะคะ ค่ะผ้ายาว2เมตรกว้างอยู่ที่73เซนค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่700บาทค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่700บาทค่ะเป็นผ้าขาวม้าค่ะ ค่ะจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมค่ะช่วงปีใหม่ค่ะตัดเสื้อสวยๆค่ะคุณแม่เห็นเขาตัดเสื้อสวยมากเลยค่ะ ค่ะตัดเสื้อแบบซัฟฟารีก็ได้ค่ะหรือจะตัดเป็นเสื้อเชิ้ตก็สวยนะคะ ค่ะเหมาะสมมากค่ะผู้ที่ไปทำงานราชการค่ะเอาไปตัดเสื้อค่ะ ค่ะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะราคา700บาทค่ะลายผ้าขาวม้าค่ะเป็นผ้าไหมนะคะค่ะไม่ใช่ผ้าฝ้ายค่ะ ค่ะงานผ้าไหมค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่700บาทค่ะ ค่ะรหัส1ค่ะนี่ค่ะรหัส1นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะราคาอยู่ที่700บาทค่ะลายผ้าขาวม้าค่ะค่ะตัดเสื้อก็สวยค่ะจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากช่วงปีใหม่ก็เหมาะสมดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะเป็นผ้าขาวม้าค่ะเป็นงานผ้าไหมนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่700บาทค่ะวันนี้ก็เหลือไม่เยอะนะคะขายดีนะคะ ค่ะผ้าไหมผ้าขาวม้าค่ะท่านจะไปเป็นผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขก VIP ของเราก็เหมาะสมค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่700บาทค่ะ ค่ะสวยงามค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะค่ะเป็นลายผ้าขาวม้าค่ะรหัส12นะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะรหัส12ค่ะราคาอยู่ที่ค่ะ700บาทค่ะ ค่ะท่านมักลายไหนชอบลายไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะท่านชอบลายไหนมักลายไหนคะเป็นงานผ้าขาวม้าค่ะ ค่ะจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงค่ะไปเป็นของขวัญของฝากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่700บาทค่ะเป็นงานผ้าขาวม้านะคะ ค่ะ700บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ ราคาอยู่ที่700บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ700บาทนะคะ ค่ะรหัส3ค่ะผืนนี้ค่ะ ค่ะท่านชอบโทนสีไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ เป็นผ้าขาวม้าค่ะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ผืนใหญ่นะคะ เต็ม2 เมตรนะคะ ค่ะเป็นงานผ้าไหบ้านค่ะ ค่ะสวยค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ราคาอยู่ที่700บาทนะคะ ค่ะงานผ้าขาวม้าค่ะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะ ค่ะเป็นผ้าขาวม้าตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ค่ะสวยมากค่ะ ราคาอยู่ที่700บาทค่ะ ราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะราคา700บาทค่ะ งานผ้าขาวม้าค่ะ สวยค่ะ มีแต่คนทักเข้ามาเยอะนะคะ ผ้าขาวม้าเนี่ยค่ะ คุณแม่ลองเอามาขายลองดูค่ะ ค่ะ มันเป็นผ้าไหมค่ะ แล้วก็ตัดเสื้อได้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่700บาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ งานผ้าขาวม้าค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นไหมน้อยค่ะ ค่ะ รหัส13ค่ะ ค่ะ ท่านชอบรหัสไหน ท่านชอบเบอร์ไหนก็โทรทักโทรแจ้งคุณแม่นะคะ ค่ะ รหัส13ค่ะ งานผ้าขาวม้าค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะ ราคาอยู่ที่700บาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ700บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ700บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ700บาทนะคะ ค่ะเนื้อผ้านิ่มมากค่ะ สวยค่ะ เป็นงาน ค่ะผืนนี้เป็นงานไหมน้อยนะคะ ค่ะรหัส10ค่ะ ค่ะผืนนี้รหัส10นะคะ ค่ะตัดเสื้อก็สวยค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ ไปตัดเสื้อสวยงามมากเลยค่ะ คุณแม่เห็นเขาตัดเสื้อเชิ้ตใส่สวยเลยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่700บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ700บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ค่ะ เป็นผ้างานผ้าขาวม้านะคะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่700บาทค่ะ เป็นงานผ้าขาวม้านะคะ ค่ะ700บาทค่ะ วันนี้คุณแม่รีวิวค่ะ ถ่ายคลิปผ้าขาวม้านะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เป็นผ้าขาวม้าค่ะ ท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ค่ะช่วงปีใหม่ค่ะ หรือท่านจะเอาไปเป็นผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขก VIP ของเราก็เหมาะสมนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่700บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะ700บาทค่ะ งานผ้าขาวม้าค่ะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะค่ะราคา700 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเด่นทุกผืนค่ะ ตัดเสื้อเขาสวยค่ะคุณแม่เห็นตัดเสื้อนี่ค่ะ คุณแม่ไม่ได้ลองเอาตัดเสื้อให้กับไอ้ พ่อใหญ่อยู่บ้านนี่ลองดูค่ะ ค่ะพ่อบ้านนี่แหละค่ะ แต่ว่า เห็นเขาตัดพวกราชการเขาตัดใส่นี่ค่ะงามมากเลยค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะมีเจ้าหนึ่งผัวเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านเอาไปตัดสวยค่ะคุณแม่เห็นเขาตัดแล้วมันสวยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่700 บาทนะคะค่ะเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ค่ะท่านจะเอาไปเป็นของขวัญค่ะ ในช่วงปีใหม่ก็เหมาะสมค่ะ ค่ะเป็นงานผ้าขาวม้าค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะยาว2 เมตรนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่700 บาทค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงค่ะ700 บาทนี่ค่ะมันผืนใหญ่ค่ะ ค่ะความยาว2 เมตรค่ะกว้างอยู่ที่เมตรอยู่ที่73 เซนนะคะ ค่ะเป็นผ้าหน้ากว้างค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะค่ะรหัส5ค่ะผืนนี้รหัส5นะคะ ค่ะชอบรหัสไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ ค่ะเป็นรหัส5ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่700 บาทค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัด ค่ะคุณแม่ถ่ายคลิปเร็วก็ เดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะผืนนี้เป็นไหมน้อยค่ะสวยค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะรหัส9ค่ะผืนนี้รหัส9นะคะ ค่ะเป็นผ้าขาวม้าค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะสวยค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่900 บาทนะคะผืนละ900 บาทนะไป700 บาทคุณแม่พูดผิดขออภัยค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่เคยขายผ้า อันนั้นค่ะผ้าพื้นไอ้ตัดเสื้อค่ะคุณแม่ก็เลย error ไปหน่อยค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะรหัส9นะคะผืนนี้นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่700 บาทค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะรหัส9ค่ะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นนะคะราคาอยู่ที่700 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ700 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางใส่ไปตัดเสื้อเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ค่ะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ